หลายคนเติบโตมากับความเชื่อว่า หากเรามีพรสวรรค์ ชีวิตจะไปได้ไกลกว่าคนอื่น เรามักได้ยินเรื่องราวของคนที่ดูเหมือนเก่งมาตั้งแต่เด็ก เรียนรู้เร็วทำอะไรก็สำเร็จง่าย จนทำให้พรสวรรค์ถูกยกให้เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของความสำเร็จ แต่เมื่อมองลึกลงไปในชีวิตจริง จะพบว่าพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว ไม่เคยรับประกันว่าคนคนหนึ่งจะไปถึงจุดหมายที่สูงกว่าเสมอไป พรสวรรค์คือจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ mindset คือสิ่งที่กำหนดว่าเราจะเดินต่อไปอย่างไร คนที่มีพรสวรรค์แต่ขาด mindset ที่เหมาะสม มักติดกับดักของความสบาย เพราะเคยชินกับการทำอะไรได้ง่าย เมื่อเจอความยากจริง ๆ ครั้งแรก เขาอาจรู้สึกสับสน ท้อแท้ หรือสงสัยในคุณค่าของตัวเองเร็วกว่าคนที่ต้องพยายามมาตลอด คนที่มีพรสวรรค์มักถูกคาดหวังสูงจากคนรอบข้าง การชมและการยอมรับอาจทำให้เขาผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับผลลัพธ์ หากวันหนึ่งทำได้ไม่ดีเหมือนเดิม เขาอาจรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ทั้งที่ความจริงคือแค่กำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้ แต่หากไม่มี mindset ที่เข้าใจเรื่องการเติบโต ความผิดพลาดจะถูกมองเป็นสัญญาณว่าตัวเองไม่เก่งอย่างที่คิด Mindset คือกรอบความคิดที่กำหนดว่าเรามองความยาก ความล้มเหลว และการเรียนรู้อย่างไร หากเรามองว่าความสามารถเป็นสิ่งตายตัว พรสวรรค์จะกลายเป็นเพดาน ไม่ใช่บันได คนจะพยายามรักษาภาพของคนเก่งมากกว่าการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจริง ๆ ในทางตรงกันข้าม คนที่อาจไม่ได้โดดเด่นตั้งแต่ต้น แต่มี mindset ที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ จะไม่กลัวการเริ่มต้นช้า เขาจะยอมรับว่าตัวเองยังไม่เก่ง และพร้อมลงมือฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง สำหรับเขาความยากไม่ใช่คำเตือนให้หยุด แต่เป็นสัญญาณว่ากำลังอยู่ในเส้นทางของการเติบโต พรสวรรค์ช่วยให้เราเรียนรู้บางอย่างได้เร็วขึ้น แต่ mindset จะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะเรียนรู้ต่อหรือหยุดอยู่แค่นั้น หลายคนที่ดูเก่งตั้งแต่เด็ก กลับหยุดพัฒนาเมื่อเข้าสู่โลกที่แข่งขันจริง เพราะสิ่งที่เคยง่ายกลับไม่ง่ายอีกต่อไป หากไม่มี mindset ที่ยืดหยุ่น เขาอาจเลือกถอยแทนที่จะปรับตัว ชีวิตจริงไม่ใช่สนามที่วัดกันด้วยความสามารถเริ่มต้น แต่คือการวัดกันด้วยความอึด ความสม่ำเสมอ และความสามารถในการลุกขึ้นใหม่ พรสวรรค์ไม่ช่วยเรามากนักในวันที่เหนื่อย วันที่ล้มเหลว หรือวันที่ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่ mindset จะเป็นสิ่งที่บอกเราว่าควรทำอย่างไรต่อไป mindset ยังมีผลต่อวินัย พรสวรรค์อาจทำให้เราประสบความสำเร็จในช่วงแรกโดยไม่ต้องพยายามมาก แต่เมื่อถึงจุดที่ต้องใช้วินัย การฝึกซ้ำและความอดทน คนที่เคยพึ่งพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว มักไปต่อได้ยาก ในขณะที่คนที่เคยชินกับการพยายาม จะสามารถรักษาความต่อเนื่องได้ดีกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ mindset กำหนดว่าเรามองความผิดพลาดหรือหนีมัน คนที่ไม่มี mindset ที่ดีมักหลีกเลี่ยงความล้มเหลว เพราะกลัวเสียภาพลักษณ์ แต่คนที่มี mindset แบบเติบโต จะใช้ความล้มเหลวเป็นข้อมูล เขาจะถามตัวเองว่าเรียนรู้อะไรได้บ้าง และควรปรับตรงไหน นี่คือทักษะที่พรสวรรค์ไม่สามารถทดแทนได้ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ความสามารถที่เคยเป็นพรสวรรค์อาจกลายเป็นสิ่งธรรมดาในเวลาไม่นาน หากขาด mindset ที่พร้อมเรียนรู้และปรับตัว พรสวรรค์นั้นอาจหมดค่าเร็วกว่าที่คิด แต่ mindset ที่ดีจะทำให้คนสามารถสร้างความสามารถใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าจะเริ่มจากจุดไหน สุดท้ายแล้ว พรสวรรค์คือของขวัญ แต่ mindset คือความรับผิดชอบ พรสวรรค์อาจไม่ได้มาจากการเลือกของเรา แต่ mindset เป็นสิ่งที่เราสร้างได้ทุกวัน ผ่านวิธีคิด วิธีพูดกับตัวเอง และการตอบสนองต่ออุปสรรคในชีวิต คนที่ไปได้ไกลไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดตั้งแต่แรก แต่คือคนที่ไม่หยุดพัฒนา ไม่ยอมแพ้ต่อความยาก และเชื่อว่าตัวเองสามารถดีขึ้นได้เสมอ และทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากพรสวรรค์ แต่มาจาก mindset ที่แข็งแรงและเติบโตได้ตลอดเวลา